เธอคือนักเวทที่มีความสามารถในการร่ายเวทเร็วที่สุด นักเวทมนุษย์ที่ใกล้ชิดกับ Frieren มากที่สุดภายในเรื่อง สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเฟรุนให้เพื่อนๆรู้จักกันครับ โดยเราจะมาเริ่มทำความรู้จักตัวเธอกันก่อนนะครับ เฟรุนนั้นเป็นนักเวทมนุษย์ที่ได้ร่วมเดินทางกับ Frieren ในฐานะลูกศิษย์และสมาชิกปาร์ตี้ ในก่อนหน้านั้นเธอเป็นผู้ลี้ภัยสงครามกำพร้าที่มาจากดินแดนทางใต้ ต่อมาไฮเตอร์ได้รับเลี้ยงเธอไว้ และถูกส่งไปอยู่ภายใต้การดูแลของ Frieren หลังจากการจากไปของไฮเตอร์ครับ เฟรุนนั้นมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กทำให้เธอมักมีนิสัยเหมือนแม่ของปาร์ตี้ เธอนั้นต้องช่วย Frieren ทำงานธรรมดาอยู่ตลอดเวลา เช่นการปลุกเธอให้ตื่นในตอนเช้า ป้อนอาหารและแต่งตัวให้ เธอทำแบบคล้ายกันนี้กับสตาร์ค เช่นโกรธเมื่อเขานอนดึกถึงแม้ว่าพวกเขาจะอายุเท่ากันก็ตามครับ แต่แม้ว่าเธอจะมีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ แต่เธอก็อารมณ์เสียง่ายและทำตัวเป็นเด็กได้เมื่อเธองอน อีกทั้งเธอนั้นมีความขยันหมั่นเพียรในการฝึกการใช้เวทเป็นอย่างมาก จนในท้ายที่สุดเธอก็ได้เป็นนักเวทผู้ทรงพลังที่ Frieren ให้การยอมรับครับ ต่อมาในด้านพลังและความสามารถ เฟรุนนั้นเธอไม่เคยประมาทหรือตกภายใต้ความกดดันของศัตรูเลย แม้ว่าศัตรูคนนั้นอาจเป็นคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถที่เหนือกว่าเธอก็ตามครับ เช่นเดียวกับ Frieren เธอนั้นมีความสามารถในการปกปิดมานาที่ถูกสั่งสอนมาตั้งแต่ยังเด็ก จึงทำให้เธอนั้นสามารถแอบเข้าไปหาบุคคลต่างๆ รวมทั้งปีศาจได้โดยไม่ถูกตรวจพบ เห็นได้จากตอนที่เธอนั้นสามารถเล่นทีเผลอลักเนอร์ได้อย่างไม่ทันตั้งตัว ซึ่งทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะลีเนียสมุนของเขานั้นมีความถนัดในด้านของการตรวจจับพลังเวทครับ นอกจากนี้เฟรุนนั้นยังมีความสามารถในการตรวจจับมานาที่สูงกว่ามนุษย์คนอื่นๆ และมีความเร็วในการร่ายเวทที่สูงสุดๆ ดังที่ Frieren กล่าวไว้ว่าความเร็วในการร่ายของเฟรุนนั้นมีความเร็วที่มากกว่าเธอ ดังนั้นเธอจึงให้เฟรุนต่อสู้แทนเธอเพื่อที่ให้การต่อสู้นั้นจบไวขึ้นครับ หรือดูได้จากที่เธอต่อสู้กับลักเนอร์ โดยการร่ายเวทโจมตีจำนวนมากไปเรื่อยๆ จนสามารถสังหารเขาได้ในที่สุดครับ ท้ายสุดนั้นเรามาพูดเรื่องต่างๆของเฟรุนให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ข้อหนึ่งเฟรุนนั้นมีความหมายในภาษาเยอรมันว่าห่างไกล ข้อสองเธอนั้นชอบของหวานสุดๆ เช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงคนอื่นๆ และข้อสุดท้ายเธอนั้นนับถือไฮเตอร์เป็นดั่งพ่อแท้ๆของเธอเลยครับ
そんなに俺のことが嫌いかよ。
それでフェルンがキレちゃったの。シュタルクの話全然聞いてあげないしさ。
気にし
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอื่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ